วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง จะพามาทำอู๋ปลาไข่ใส่ผักชีลาวนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือผักอีตู่หรือใบแมงลักค่ะ ใบหอมค่ะ แล้วก็ผักชีลาว ใบมะกรูดค่ะ ส่วนอันนี้คือปลาไข่ เยาล้างไว้แล้วค่ะ พี่น้อง เรียบร้อยค่ะนะคะ วันนี้จะมาอู๋หอมๆ ใส่นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีขมิ้น ตะไคร้ พริกนะคะ พริกสดนะคะ พี่น้อง แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ พี่น้อง สิอู๋แซ่บๆ หอมๆ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราใส่เครื่องแกงเราลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยชูรสค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือก็ได้เลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ อู๋ปลานะคะ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าอู๋ค่ะ ภาษาไทยก็เรียกว่าหมกหม้อนะคะ เอิ้นง่ายๆ ก็ได้ค่ะพี่น้อง ก็คล้ายๆ กันนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ใบแมงลักกับใบหอม ผักชีลาว ใส่ลงไปเคิ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง จ่งไว้เคิ่งหนึ่ง เวลาปลาเฮาสุกค่ะพี่น้อง เยาก็สิค่อยเอาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเปิดไฟกลางๆ ค่ะ เอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง ช่วงที่เฮาปิดฝาไว้ หรือว่าเฮาเปิดไฟอ่อนๆ ไว้นี่ค่ะ อย่าฟ้าวคนค่ะ รอให้ปลาเราสุกแล้วเซ็ตตัวก่อนค่อยคนค่ะนะคะ พี่น้อง ส่วนมากปลาไข่มันบ่ค่อยสดปานใดนะคะพี่น้อง พอดีเยาไปเจอก็เลยเอามาค่ะ ลองมาอู๋ให้ป้าๆ น้องๆ ลาวกินเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาอบไปจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง อู๋ไปจักคราวหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งค่ะนะคะ แล้วก็ชิมแล้วปิดท้ายด้วยผักชีลาวค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายค่ะนะคะพี่น้อง อู๋สไตล์นี้นะคะพี่น้อง ของเยานี่ค่ะ เป็นปลาแก้วนะคะ ปลาซิวแก้วค่ะ เฮ็ดกะสิแซ่บค่ะพี่น้อง ตำขมิ้นใส่นำ ให้มันเหลืองอุ้ยหุย เยาเป็นคนที่ชอบเมนูอาหารถ้าพวกหมก พวกอู๋ พวกแกง พวกอ่อมนะ จะชอบใส่ขมิ้น เป็นหยังบ่ฮู้ค่ะ มักอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่บ่เห็นใส่ก็คือว่าบ่มีนะคะ ก็เลยบ่ได้ใส่ แต่ที่เห็นใส่อยู่ตอนนี้คือพอดีไปเจอขมิ้นสดมานะคะพี่น้อง ตำหอมๆ ใส่กับหมกนะคะพี่น้อง หรืออู๋เนี่ยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาอู๋ไว้ก่อนค่ะ เอาจัก 25 นาทีค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ผ่านไป 20 นาที เดี๋ยวเยาเปิดให้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง อันนี้เยาบ่ได้เติมน้ำเลยนะคะพี่น้อง อาศัยเอาน้ำของเขาเลยค่ะ น้ำที่เราอู๋ค่ะ พี่น้อง หอมฮวนๆ ค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตชิมรสเบิ่งค่ะ สิออกนัวๆ ค่ะพี่น้อง ออกนัวๆ ออกเค็มๆ ออกนัวๆ นะคะ แซ่บค่ะ กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลยค่ะ หลังจากนั้นเยาก็จะปิดท้ายด้วยใบหอม ใบผักชี แล้วก็ผักอีตู่รอบสุดท้ายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เขย่าเขย่า พี่น้องสิว่าเป็นหยังบ่ใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ ใส่ไปทีเดียวแล้วผักเฮานะคะพี่น้อง มันจะเป็นสีไตหนึ่งนะคะ เยาก็ว่ามันสิแบบว่า มันบ่สวยน่ากินนะคะ มันจะเป็นสีไตหนึ่งแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเฮาอบดนนะคะ แต่เยาก็เลยมาใส่ปิดท้ายค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะปิดฝาไว้อบนะคะ ไปอีกสัก 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นจะเสิร์ฟฮ้อนๆ ให้เบิ่งค่ะ อู๋ปลาไข่สไตล์เยาง่ายๆ ค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อู๋ปลาไข่หอมๆ ค่ะ ใส่ขมิ้นนะคะ ใส่ผักชีลาว ปิดท้ายด้วยใบแมงลักหรือผักอีตู่ค่ะพี่น้อง รสชาติสินัวๆ หอมๆ ขมิ้น หอมผักชีลาวนำนะคะ นี่ค่ะ ปลาไข่ค่ะ แต่ว่าค่อนข้างสิบ่สดปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็พอกินได้ค่ะนะคะ ใส่นะคะพี่น้อง เครื่องแกงเฮา ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสุก และที่สำคัญคือขมิ้นค่ะ ใส่ลงไปนำสิหอม สิเพิ่มความแซ่บมากๆ เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สีสันหน้าตาค่ะ พยายามอย่าคนนะคะพี่น้อง เขย่าเขย่า หรือว่าแบบพออันนี้เอาจักหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าถ้าคนหลายมันสิแหลกนะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮาสามารถเอามาดัดแปลงได้ เอาปลาญี่ปุ่นมาอู๋หม้อค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บคือกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ เพราะวิธีทำบ่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วปลาไข่ก็เป็นปลาที่สุกง่ายค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มาฮ้อนๆ ใหม่ๆ อู๋ไปจัก 10 นาที 5 นาทีกินได้เลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บ่ต้องย้านว่าบ่สุกนี่ค่ะ ไข่ออกมาสุกปานหยังนะคะ พี่น้องนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ อู๋ปลาไข่จ้า